เป็นกฎเกณฑ์นะครับแล้วก็สิ่งที่เราพึงปฏิบัติ ในการ ฝึกอบรมวิชาชีพนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือสิ่งที่พวกคุณจะต้องมีคือต้องตรงต่อเวลานะครับแล้วก็เคารพผู้บังคับบัญชาแล้วก็เพื่อนร่วมงาน ทั้งหมดนะครับแล้วก็ มีความซื่อสัตย์นะครับมีความซื่อสัตย์ตั้งใจนะครับใฝ่เรียนรู้แต่งกายให้สุภาพนะครับโดย กรณีของการแต่งกายเนี่ย ครูมองว่าให้เป็นเคสไปนะครับแต่ว่าวันแรกที่เราไปเนี่ยให้เราแต่งกายด้วยชุด นักเรียนนักศึกษาสุภาพนะครับวันที่เราไปส่งเอกสารเนี่ย ส่วนในของภาระงานต่างๆเนี่ยครูก็จะในบริบทว่าบางทีเราก็ต้องเปลี่ยนชุด เนอะไหมบางทีก็ต้องใช้ชุดลำลองในการทำงานอันนี้ก็ได้บ้างแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางสถานประกอบการก่อนว่าเขา อนุญาตหรือเปล่า นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะเราสมควรที่จะใส่รองเท้าที่เป็นผ้าใบ นะครับผ้าใบชุดก็เป็นชุดปฏิบัติการ นะครับเว้นว่าคนที่ว่าอยู่ในสำนักงานอย่างเงี้ยนะก็ต้องใส่ชุดนักเรียนนักศึกษา นะครับหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นชุดพละได้บ้างในบางโอกาสนะครับแต่ว่าเรื่องรองเท้าเนี่ยส่วนมากเลยที่โดนติมาของสถานประกอบการที่มันผ่านมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ นี่แหละเรื่องของ หนึ่งก็คือไม่ตรงต่อเวลานะครับช้าเลท อะไรอย่างงี้นะช้าเลท สองคือเรื่องของการแต่งกายว่าแต่งกายในแบบไม่ให้เกียรติสถานที่นะครับ เขาขอให้เพิ่มของกาลเทศะตรงนี้ซึ่งครูมั่นใจว่าพวกเราเนี่ย มีความพร้อมในการออกสู่สถานประกอบการแล้วก็ขอให้เน้นย้ำตรงนี้นะครับ ถ้าเราได้รับอุบัติเหตุนะครับบาดเจ็บที่เท้าอะไรเงี้ยก็ให้แจ้งพี่เขาก่อนแล้วก็ถึงจะค่อย ขอเปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะรองเท้าอะไรพวกนี้นะแต่ว่าให้เป็นกรณีเคสๆไปนะครับ ถ้าอย่างวันฝนตกเนี่ยมองว่าเราฉลาดพอนะที่จะ หาวิธีนะครับในการเอารองเท้าเนี่ยมาสับเปลี่ยน ในการทำงานนะครับ ของปวสเนี่ยก็จะมีรองเท้าหนังนะที่ว่าจะให้เราซื้อแยกอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่น่าเป็นปัญหามาก นะครับส่วนในกรณีของการหยุด นะครับการหยุดการลาพวกนี้ ถ้าเป็นไปได้นะครับให้แจ้งพี่ที่ฝึกงานก่อน นะครับแล้วก็มาแจ้งครูผู้นิเทศด้วย นะครับก่อนที่จะหยุดเรียนหรือว่าหยุดฝึกงานเนี่ยนะ คือประเด็นนะครับถ้าเป็นไปได้ เขาไม่อยากจะให้เราหยุดงานถ้าไม่จำเป็นนะครับ ทนได้ทนหน่อย นะครับตรงนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราหายไปเฉยๆเนี่ยตรงนี้มันจะส่งผลต่อคะแนนด้วย นะครับผมนึกภาพออกนะก็หลักๆเลยเขาเน้นมาขอแค่นี้ครับว่า มีอะไรต้องแจ้งนะครับพี่ที่เขาดูแลเราสองก็คือแจ้งครูที่ปรึกษานะครับ อาทิเช่นว่าถ้าสมมติว่านักเรียนนะได้รับประสบอุบัติเหตุระหว่างฝึกงานนะ อันนี้เร่งด่วนสุดต้องแจ้งครูที่ปรึกษาก่อนนะครับ แจ้งครูที่ปรึกษาก่อนเป็นอันดับหนึ่งเลยแล้วก็แจ้งที่ฝึกงานแล้วก็แจ้งครอบครัวนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะต้องเป็นตามสเต็ป บางทีครูอาจจะอยู่ไกลจริงนะครับแต่ว่าในช่วงภาระตรงนั้นก็เดี๋ยวว่าครูจำเป็นจะต้องออกไปหาพวกเรา นะครับเพราะว่าพวกเรายังอยู่ในความดูแลของทางวิทยาลัยนะครับ นึกออกไหมฮะ ต่อมานะครับเป็นข้อควรระวังนะครับข้อควรระวังตรงนี้นะฮะ ที่มีการสำรวจมาแล้วแล้วก็สถานประกอบการเขาขอมาเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของการวางตัวนะครับและการใช้เครื่องอุปกรณ์สื่อสาร เครื่องอุปกรณ์สื่อสารในที่นี้ก็จะเช่นพวกมือถือนะครับแท็บเล็ต สมาร์ทโฟนโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้ฮะ เพราะว่าเขามองแล้วว่าบางครั้งถ้าสมมุติว่าเราติดต่องานอยู่นะเราติดต่อกับมือถือก็จริงแต่ว่าในกรณีว่าเขาไม่รู้ หรือว่า คนร่วมงานของเราเนี่ยเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำอ่ะเขาก็จะมองว่าเราเนี่ยกำลังเล่นเกมหรือกำลังเสพโซเชียลอยู่ นะครับอันนี้ก็ต้อง ห้ามใจไว้หน่อยนะครับดาว TikTok ทั้งหลายนะครับว่าต้อง เก็บอารมณ์นิดนึงนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ว่าว่างแล้วนะครับเหมือนกับช่วงพักเที่ยงอะไรพวกนี้เราก็เล่นได้เต็มที่เลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานประกอบการเหมือนกันว่าเขา เคร่งแค่ไหนเข้มงวดแค่ไหนบางที่เขาไม่ห้ามไม่ทักเรานะแต่ว่าตอนเขาใส่คะแนนเขาใส่แบบอำมหิตให้เราก็มี นะครับ สองก็คือว่าการปฏิบัติงานจริงเนี่ยนะครับให้เราอ่ะ ให้เกียรติกับผู้ร่วมงาน นะครับไม่สร้างปัญหาไม่ทะเลาะไม่ ไปต่อเถียงอะไรพวกนี้นะฮะก็ต้อง น้อมรับไปแล้วก็หัดเข้าสังคมให้ได้ในตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ครูแจ้งไปแล้วนะครับว่าหากมีอุบัติเหตุนะครับ ระหว่างการฝึกงานเนี่ยให้รีบติดต่อครูที่ปรึกษานะครับหรือครูที่นิเทศโดยด่วน นะครับหลีกเลี่ยงการขาดงานโดยไม่จำเป็นนะครับหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงาน หรือมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเพื่อนร่วมงานตรงนี้นะครับ นี่เขาห้ามเลยนะเพราะว่า มันจะทำให้เขาเรียกว่าวัฒนธรรมองค์กรนะครับอาจจะมีความ เสียหายได้นะครับ เลื่อนลงมา ปึ๊บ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 ตรงนี้เป็นเรื่องที่ว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ อ่ะมาดูเรื่องใหม่ เรื่องใหม่ที่เราไม่รู้ตรงนี้นะครับก็คือในส่วนของเอกสารนะครับสำหรับ ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยออกปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งตัวเอกสารชุดนี้ฮะเขาจะแจกเราเป็นซองสีน้ำตาล1ซองนะครับ1สถานประกอบการนะครับเขาจะให้1ซองโดยของที่อยู่ข้างในฮะจะเป็นสมุด ในการจดบันทึกการปฏิบัติงานนะครับ โดยสมุดบันทึกปฏิบัติงานเนี่ย เขาก็จะเขียนเลยว่าให้เราเนี่ยนะลงวันที่ในการปฏิบัติงานนะครับสองคือว่าบัญชีว่าทำอะไรบ้างแล้วก็ส่วนของการประมวลผลนะครับแล้วก็ประเมินผลซึ่งตรงนี้ครับเราจะต้องเป็นคนเขียนรายละเอียดนะส่วนคนเซ็นรับรองจะต้องเป็นพี่ที่ฝึกงานนะครับคนดูแลเราที่ฝึกงานแล้วก็เป็นครู นะครับซึ่ง ในซองสีน้ำตาลเนี่ยฮะของเราเขาจะแนบเป็นเกียรติบัตรออกฝึกงานไปด้วยหนึ่งฉบับนะครับเพื่อที่ว่าจะให้ทางของผู้บริหารหรือว่าเป็นเจ้าของร้านนะฮะเซ็นรับรองมาให้เราว่าเราเนี่ยได้รับการผ่านฝึกงานจากสถานที่ ที่นั้นจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านหรือว่าเป็นองค์กรใดก็แล้วแต่ นะครับซึ่งเอกสารชุดนี้นะครับ สามารถมารับได้นะในวันพรุ่งนี้ นะครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยโดยให้เราเนี่ยนะฮะ สลับกันมาเอา นะอย่ามาแบบทีเดียวนะครับครูแนะนำว่าถ้ามานะครับให้เรามาเป็นสถานประกอบการจะดีกว่า นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานัดกันมาเป็นชั้นปีเนี่ยนะบางครั้ง ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเรามาเนี่ย มันใช้ซองร่วมกันเดี๋ยวกูขอเวลาสักครู่นะครับ พอดีมีสายด่วนฮอตไลน์เข้ามานะครับเรื่องจองชุด อันนี้เอามาต่อเรื่องของเรานะครับเรื่องของเราต่อ พอดีอย่างนี้นะกูพูดอยู่คนเดียวก็จำเป็นจะต้องเบรกนะครับ โอเคมาเรามาดูกันต่อในส่วนของ เอกสารการส่งตัวนะครับเนี่ยฮะ ด้วยเอกสารการส่งตัวนี่นะครับเขาก็จะส่งให้เราเนี่ยเป็นชุดเลย นะครับเป็นชุดเลยว่าสถานประกอบการที่เนี้ยจะมีเด็กทั้งหมดกี่คนของแผนกเรามีใครบ้างนะครับมันจะแยกเป็นสถานประกอบการมันจะไม่แยกเป็นชั้นปีฉะนั้นก็คือว่าคนที่ไปด้วยกันก็นัดหมายว่าให้มาพร้อมกันนะครับหรือไม่ก็ส่งตัวแทนมาเพื่อรับ นะครับเพื่อรับ ไปส่งที่สถานประกอบการซึ่งตรงนี้ครับครูเป็นข้อกังวลอยู่นิดนึงว่า ว่าสถานประกอบการที่เราออกฝึกประสบการณ์เนี่ยเขายังจะรับเราอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องไปติดต่อกันก่อนเพราะว่าเมื่อมันมีหนังสือการเลื่อนมาหนึ่งครั้งนะครับ มันก็อาจจะว่า ด้วยเรื่องปัญหาโควิดรอบใหม่เนี่ยนะก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยติดท็อปแล้วนะว่าเป็นประเทศที่รวบรวมสายพันธุ์ได้ ครบที่สุดแล้ว ในโลกนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีทั้งสายพันธุ์ อู่ฮั่นใช่ไหมฮะอู่ฮั่นอังกฤษ แอฟริกา มีอะไรกันอินเดีย แล้วก็เดี๋ยวจะมีสายพันธุ์ใหม่เป็นสายพันธุ์ไทยแลนด์ซึ่งก็ว่าน่าจะมีการกลายพันธุ์อีกรอบหนึ่งในบ้านเรานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ว่าอ่านมานะครับ ซึ่งสถานประกอบการนะครับที่ตอนนี้นะเขาส่งตัวนักเรียนกลับแล้วก็ปฏิเสธการฝึกงานแล้วนะครับ ก็ที่ครูรับทราบมาก็จะมีพวกโรงแรมนะครับ โรงแรมเอ่ยโรงงานเอ่ยแล้วก็พวกร้านอาหารพวกนี้ครับแล้วก็ร้านที่เขารับติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อาทิเช่นพวกติดตั้งแอร์เดินสายไฟพวกนี้ครับถ้ายังไงเราลองเช็คกับสถานประกอบการให้ดีนะครับว่า ยังจะรับพวกเราอยู่ไหมนะครับยังรับหนูอยู่ไหมนะ ก็ต้องลองติดต่อดูแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาก็คือว่าเราก็ ดำเนินการต่อได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิดข้อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเกิดข้อผิดพลาดในการต้องส่งตัวกลับต้องหาสถานประกอบการใหม่เนี่ยก็ต้องรีบแจ้งเข้ามานะครับ รีบแจ้งมาที่งานทวิภาคีโดยด่วน โอเคนะ ทีนี้นะครับ ช่วงเวลาในการที่เราออกฝึกประสบการณ์เนี่ยนะ มันจะเป็นช่วง1มิถุนาจนถึง1ตุลาเลย นะครับคนที่ได้5วันก็ภาษีหน่อยคนที่ได้6วันก็คุณก็จะได้วิชาเยอะกว่าคนอื่นหน่อยนึง นะครับแต่ว่าในขอบเขตเวลาเราจะเท่ากันตรงนี้เลย นะครับ ถ้าไปแจ้งให้กับสถานประกอบการก็แจ้งตามนี้เลยนะลูกนะว่า1มิถุนาจนถึง1ตุลาคมนะครับ เลื่อนลงมาทีนี้นะครับตรงนี้เป็นส่วนที่ว่าเราเนี่ยจะต้อง ทำใจละ <laughs> ทำใจและทำความเข้าใจแล้วนะครับว่าเห็นไหมครับว่าตรงนี้ครับนี่คือคะแนนนะครับที่พวกคุณจะได้จากการฝึกประสบการณ์การทำงานนะครับ ซึ่ง สถานประกอบการเนี่ยครับเขาจะถือคะแนนของเราเนี่ยไว้ที่60คะแนนเลยนะครับ โดยคะแนนฝึกประสบการณ์เนี่ยตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าพี่ที่ฝึกงานนะครับหรือคนเซ็นจบให้เราเนี่ยเขา จะเอ็นดูเราแค่ไหนนะครับแล้วก็เราเนี่ยรับผิดชอบต่องานดีไหม นะครับในส่วนของเรื่องของการรับผิดชอบเนี่ยตรงนี้ก็ครูก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าถ้าเรา ตรงต่อเวลา นะครับ ตรวจทานงานให้ละเอียดก่อนจัดส่งนะครับไม่ทำอะไรโดยพลการตรงเนี้ย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรปฏิบัติตนดีนะครับมีน้ำใจนะครับช่วยเหลือคนในองค์กรตรงนี้ฮะก็จากที่เห็นมานะครับก็เห็นหลายหลายคนอยู่นะที่ว่าไม่สนใจที่จะเรียนต่อปริญญาตรีแต่ว่ามาฝึกงานแล้วก็ทางที่ทำงานก็ถูกใจก็จ้างต่อก็มี นะครับอันนี้ก็ในส่วนของ สถานประกอบการจะมี60คะแนน นะครับในส่วนของครูที่ปรึกษาเนี่ยนะครับหรือครูออกนิเทศเนี่ย ก็จะมี30คะแนนนะครับ ซึ่งตรงนี้ครูก็แจ้งไปแล้วนะครับว่าถ้าครูไปไม่เจอก็โดนหักนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเขา request มาว่าเราเนี่ยไม่เรียบร้อยนะครับ แต่งกายไม่ดีไม่สุภาพนะครับหนวดเครารุงรังอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะต้องโดนตัดไปตามระเบียบ นะครับ สำหรับสาวๆเนี่ยนะบางที่ต้องลองคุยกับพี่ที่ฝึกงานดูว่าเขาโอเคไหมนะครับแต่ว่าอยากจะให้เรียบร้อยไว้ก่อนดีกว่านะครับ เรื่อง เสริมสวยในที่ฝึกงานอย่างเงี้ยก็ไม่สมควรนะครับในบางครั้งแต่ถ้าอย่างเล่นโซเชียลเนี่ยถ้าพี่เขาเล่นด้วยก็น่าจะ <laughs> คือมันไม่เหมาะสมหรอกแต่ว่าบางครั้งอะฮะมันก็ต้องเข้าร่วมคือยังไงอะ มันเป็นช่องคาบเกี่ยวเล็กๆนะระหว่าง การเนี่ยฮะการที่ว่าเราเนี่ยจะเป็นกันเองกับพี่เขากับเป็นเด็ก ฝึกงานอย่างเงี้ยนะ ก็ให้ดูตามความเหมาะสมนะครับก็ให้เน้นกาลเทศะเป็นที่ตั้ง นะครับโอเคทีนี้นะครับคะแนนพิเศษตรงนี้นะครับของเจ้าหน้าที่ทวิภาคีตรงนี้นะ ซึ่งตรงนี้เป็นคะแนนที่ว่าครูต้องนำส่งให้เขานะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นของงานทวิภาคีโดยตรง หนึ่งก็คือการปฐมนิเทศ นะครับ ออกฝึกงาน5คะแนนตรงนี้ซึ่งครูก็ได้เช็คชื่อไปแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวครูก็ต้องทำรายชื่อนะครับเพื่อส่งไปให้กับทางนู้นเขาและเมื่อเรานะครับฝึกประสบการณ์ ที่สถานประกอบการสำเร็จใช่ไหมครับก็จะมีการสัมมนาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากกลับมาตรงนี้อีก5คะแนน นะครับซึ่งรูปแบบการสรุปสัมมนาตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้เรากลับมาก่อนแล้วเดี๋ยวพวกครูจะสอนทำนะครับหรือไม่ก็อาจจะส่งตัวอย่างนะครับไปให้เราเนี่ย เริ่มเก็บข้อมูลแล้วก็นำส่งนะครับในวันที่เราเนี่ยเรียกกลับเข้ามาในวิทยาลัย นะครับโอเคข้อสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายนี้นะครับเมื่อเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ รีบแจ้งนะครับมาทางครูนะครับมาทางครู ที่นิเทศนะครับ โอเคนะครับแล้วก็หรือไม่ก็แจ้งมาทางงานทวิภาคีตรงนี้ก็ได้นะครับเมื่อเกิดปัญหานะครับเหมือนกับรู้สึกว่าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วไม่ปลอดภัยนะครับหรือว่าเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยก็ให้ โทรแจ้งมานะครับ โอเค แล้วในส่วนตรงนี้มีใครสงสัยอะไรไหมครับ มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ยอนุญาตให้เปิดไมค์ได้นะครับ
คุณนายครับคุณนายกินข้าวยัง
กินแล้วครับลูกกินแล้ว
<laughs> ครูครับครูครับเป็นยังไงมั่งอะครู
กินแล้วครับกินแล้ว
คิดถึงไหม
ตอนนี้ก็ไม่ก็อยากจะให้เราเข้าโรงเรียนสักเท่าไหร่ครับเพราะว่า ด้วยเรื่องของปัญหานะหลายๆอย่างเกี่ยวกับพวกนี้แหละ
โควิดเนี่ย
พวกไวรัสเนี่ยนะครับ เลยไม่ก็อยากจะให้เข้ามาเท่าไหร่ โอเคในส่วนตรงนี้นะครับ
ผมไม่มีอะครู
ไม่มีอะไรลูก
ไม่มีโควิด
อยู่ไหนแล้วไม่มีโควิด
ผมอยู่นครไม่มีโควิดครับ
นั่นแหละตัวแพร่มาเลยไม่มีมือเราโควิด โอเคนะเดี๋ยว ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวครูจะมีแบบสอบถามนะครับแบบประเมินให้หนึ่งตัว ให้พวกเราเนี่ยทำกันนะครับหลังจากปฐมนิเทศวันนี้แล้วแล้วก็ เดี๋ยวครูจะให้ ประธานนะครับหรือคุณครู